สวัสดีครับ พบกับผมอำนวย วาวจังหรีดเช่นเคยนะครับ วันนี้จะนำปืนกระบอกนี้นะครับ อาวุธปืนยี่ห้อไซก้านะครับ ลูกซองกึ่งออโต้นะครับนะครับ กระบอกเดิมนะครับที่ผมเคยทดสอบไปให้ดูกันแล้วนะครับ ตัดลำเหลือ แปด นิ้วนะครับ ก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนพานท้ายนะครับ มาลองใส่พานท้ายแบบ Sig Sauer นี่ครับที่เห็นนี่ครับ อันนี้เป็นพานท้ายสำเนานะครับ แต่ก็สามารถใช้ได้เอามาใส่ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ เนี่ยครับปลายลดแสงนะครับ เป็นของเดิมนะครับ ของเดิมที่มากับปืนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกริปมือแบบเล็กและยาวนะครับ อันนี้ปืนนี่เคลียร์แล้วนะครับที่เห็นนะครับ สีเหลืองๆนี่ก็คือเป็น cable tie ขนาดใหญ่นะครับ ผมใส่ไว้ในรังเพลิงนะครับ สอดทะลุมา ท่านจะเห็นว่า เห็นไหมครับ ตรงปลายนี่ครับ ปลายมันโผล่มาตรงนี้ก็คือปืนปลอดภัยนะครับ แม็กนี่ผมใส่เอาไว้ให้ดูให้เห็นสัดส่วนนะครับเนี่ยครับ ไม่มีกระสุนนะครับ เคลียร์แล้วนะครับ ใส่เอาไว้ให้ดูเฉยๆนะครับว่า สัดส่วนมันเป็นยังไงเมื่อใส่กับตัวปืนนะครับ รวมกับพานท้าย นะครับ แล้วก็พานท้ายเนี่ยจะสังเกตว่าผมจะใส่นะครับ ให้มันลาดเอียงลงมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เมื่อเวลาเราดึงคันลังเนี่ย เพราะว่าปกติเนี่ยไซก้าโดยส่วนมากพานท้ายจะใส่พับไปด้านซ้ายนะครับ แต่ว่านี่ผมใส่มาด้านขวานะครับ ใส่ด้านขวาก็จะดูสวยงามไม่เกะกะนะครับ มันก็จะนูนแค่ข้างเดียวนะครับ ปกติถ้าใส่ด้านซ้ายเนี่ยพานท้ายจะนูนออกไปฝั่งซ้าย คันลังจะนูนออกมาฝั่งขวานะครับ เวลาใส่กระเป๋าใส่อะไรมันก็จะนูนๆป่องตรงกลาง แต่นี้เมื่อมาอยู่ในฝั่งเดียวกันเห็นไหมครับ ความหนามันก็จะประมาณนี้ครับ หนามาด้านเดียวกันนี่นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกไปแล้วว่าผมใส่ให้มันลาดเอียงลงมาตรงนี้ เนื่องจากเวลาดึงคันลังนะครับ คันลังนี้จะดึงมาได้ถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้ขึ้นระยะสุดระยะนะครับ ก็สามารถทำให้บริหารคันลังและสามารถพับพานท้ายยิงได้เหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่พับพานท้ายมาฝั่งขวา เอามาดูกันครับการทำงาน นะครับ เป็นพานท้ายซิกมันจะล็อกอยู่ในลักษณะยุ่นๆแบบนี้นะครับ เมื่อเราจะใช้งานนะครับ แล้วก็เพียงจับนะครับ กางดึงออกเลยครับ มันจะมีแรงสปริงดันไว้ กางเนี่ยครับ มันก็จะล็อก เห็นไหมครับ พอกางขึ้นไปมันก็จะเข้าล็อกของมัน ตัวล็อกของมันตรงนี้นะครับ ดันขึ้นไปล็อก เวลาเราจะอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า รูปเต็มนะครับ สั่นนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมใช้มือข้างเดียวนะครับ จับโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายเอาแบบบ้านๆนี้เลยนะครับนี่ครับ รูปทรงเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อ จะพับพานท้ายเก็บนะครับ ก็ใช้วิธีกดดึงดึงลงนะครับ ดึงลงโป้งตัวนี้ดันไว้ ตัวนี้ดึงลงมา มือเดียวก็ได้นะครับ ปลดล็อกดึงมาเห็นไหมครับ ดึงลงมานิดนึงปั๊บ แล้วก็พับกลับมา แล้วก็เนี่ยครับพานท้ายของเขามีค่อนข้างขนาดเล็กนะครับ ประมาณเท่าๆนิ้วโป้งมือนี่เองนะครับ จริงๆมันผมว่าประมาณเท่านิ้วชี้เนี่ยครับ ใหญ่กว่านิ้วชี้นิดนึง หรือประมาณเท่าๆนิ้วโป้งเนี่ย ยิงก็น่าจะเจ็บนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบยิงเลย เดี๋ยวว่างๆจะเอาลองไปทดสอบยิงให้ดูนะครับ ว่ามันจะเจ็บไหลไหม แต่ผมกะว่าก็น่าจะเจ็บ ยางก็เป็นยางกึ่งๆนะครับ นิ่มกึ่งแข็ง ไม่นิ่มเท่าไหร่ แต่ค่อนข้างจะแข็งนะครับ นะครับ พอพับกลับมาแล้วก็ปล่อย มันก็ลงที่เดิมนะครับ มันก็จะล็อกอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเขย่า มันก็จะไม่พับออกมานะครับ เพราะมันจะมีล็อกสปริงดึงเอาไว้นะครับ จะกางก็ดึงออกมาเลย กางแบบนี้เนี่ยครับ พับเก็บก็ เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ นะครับ รูปทรงกระทัดรัดด้านซ้าย นะครับ ด้านซ้ายก็จะมองไม่เห็นพานท้ายที่พับ ของเดิมก่อนหน้านี้ผมเป็นพานท้ายที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็พับมาทางด้านซ้าย นะครับ ถ้าพับทางด้านซ้ายอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่า มันก็จะหนาถ้ามองจากด้านบนนะครับ จะเห็นว่าคันลังอยู่ทางด้านขวา พานท้ายก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายมันอยู่คนละฝั่งกัน มันก็จะทิศทางตรงกันข้าม แต่ตรงนี้เห็นไหมครับว่าพานท้ายกับคันลังอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ทำให้ปืน มีความกระทัดรัดและบางลงนะครับ เนื่องจากความหนาของ พานท้ายกับคันลังไปอยู่ฝั่งเดียวกัน นี่นะครับก็ลอง ทำนะครับ ส่วนตรงอะแดปเตอร์เนี่ยครับ เมืองนอกผมไม่แน่ใจว่าน่าจะมีขาย แต่ของผมเนี่ยผมใช้ เขาเรียกว่า ดี ไอ วาย เองนะครับ ใช้เหล็กธรรมดามาเชื่อมขึ้นรูปเอาง่ายๆแล้วก็ทำ ล็อกอะไรให้มันอยู่นะครับ ใช้วิชาช่างพื้นฐานเราเนี่ยแหละครับทำเอา ก็สามารถใช้ได้ก็แข็งแรงมั่นคงดีนะครับ เดี๋ยวถ้าได้มีเวลานำไปทดสอบยิงแล้วก็จะเอามารีวิวให้พี่ๆน้องๆเราดูกันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ